สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกคนนะคะ เข้าสู่ช่อง Mimai Tarot ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะจะเป็นการอ่านดวงความรักความสัมพันธ์ ให้กับชาวราศีมิถุนลัคนามิถุนประจำครึ่งเดือนหลังของเดือนกันยายน 2564 นะคะ ชาวราศีมิถุนลัคนามิถุนหรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 22 พฤษภาคมถึง 21 มิถุนายนนั่นเองนะคะ ก็ channel นี้จะใช้หลักการแบ่งวันที่ตามหลักโหราศาสตร์ตะวันตกค่ะ วันที่ก็จะไม่เหมือนของไทยนะคะ การอ่านดวงความรักความสัมพันธ์ให้กับชาวราศีมิถุนลัคนามิถุนใน EP นี้ จะเป็นการอ่านดวงความรักแบบโดยรวมค่ะ อาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างนะคะ อาจจะไม่ตรงเลยก็ได้บางเคสสามารถสลับกันได้นะคะ เป็นไวเวอร์ซ่าได้ด้วยเช่นเดียวกัน ดังนั้นไม่แนะนำให้เพื่อนๆดูเพื่อเป็นแนวทางในการดำเนินความรักความสัมพันธ์ ดูเพื่อเป็น guideline นะคะ หรือว่าดูเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้นำเรื่องราวจากหน้าไพ่ที่มันกำลังจะเปิดแล้วก็อ่านให้ฟังนี้ ไปตัดสินใจใดๆทั้งสิ้นในความสัมพันธ์นะคะ จนกว่าจะได้มาดูดวงส่วนตัวค่ะ ก็ยินดีต้อนรับชาวราศีมิถุนลัคนามิถุนทุกๆคนเลยนะคะ แล้วก็ยินดีต้อนรับชาวสองด้วยนะคะ ไม่ขออนุญาตประชาสัมพันธ์นิดนึงนะคะ ในช่วงเดือนกันยายนนี้ไม่มีโปรโมชั่นพิเศษสำหรับการดูดวงส่วนตัวแบบพิมพ์ตอบนะคะ ปกติแล้วค่าครู 199 บาท จะพิมพ์ตอบได้แค่ 3 คำถาม แต่เฉพาะเดือนกันยายนนี้นะคะ ตั้งแต่วันที่ 9 ถึง 19 นะคะ กันยายนไม่เพิ่มให้เป็น 9 คำถามนะคะ พิมพ์ตอบ 9 คำถามนะคะ ค่าครูเท่าเดิม 199 บาทนะคะ เพื่อนๆที่สนใจสามารถที่จะแอดไลน์มาสอบถามรายละเอียดต่างๆได้เลยนะคะ ก็ฝากประชาสัมพันธ์ไว้ด้วยค่ะ เดี๋ยวเรามาเข้าเรื่องราวของไพ่ทาโร่กันดีกว่านะคะ ชาวราศีมิถุนลัคนามิถุนนะคะ ในอดีตที่ผ่านมานะคะ ในเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์ คุณเจออะไรมาบ้างนะคะ ขอดูอดีตที่ผ่านมาของชาวราศีมิถุนลัคนามิถุนค่ะ ในอดีตที่ผ่านมาชาวราศีมิถุนลัคนามิถุน คุณเจออะไรมาบ้างในเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์คะ ไพ่ใบแรกได้เป็นไพ่1ไม้เท้านะคะ 2ไม้เท้าค่ะ 2เหรียญนะคะ The Moon ค่ะ ชาวราศีมิถุนลัคนามิถุนนะคะ ในอดีตที่ผ่านมา คุณอาจจะคุยกับชาวธาตุไฟนะคะ เมษสิงห์ธนูนะ อาจจะเป็นชาวธาตุดินค่ะ พฤษภกันมังกร หรือคนคนนั้นอาจจะเป็นชาวราศีมีนลัคนามีนก็ได้นะคะ คุยกับใครก็ได้ไม่อ่านตามหน้าไพ่เท่านั้น มารู้สึกว่าในอดีตที่ผ่านมาชาวราศีมิถุนลัคนามิถุนน่าจะ ต้องอยู่ในความสัมพันธ์ที่ต้องประคับประคองอะค่ะ อาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่ เพิ่งจะเริ่มต้นยังไม่มีชื่อเรียกนะคะ ยังไม่ชัดเจนนะคะ แล้วก็ ต้องประคับประคองบางคนอยู่ต่างถิ่นแดนไกล คุยกับชาวต่างชาติก็ได้นะคะ ไม่รู้สึกว่าความสัมพันธ์นี้มันได้เริ่มต้นมาสักระยะหนึ่ง แต่ว่ามันกลับทำให้นะคะ ความสัมพันธ์ที่เป็นอยู่ณตอนนี้นะคะ มันไม่ได้ดีนะคะ แล้วก็ในอดีตที่ผ่านมา มันเป็นความสัมพันธ์ที่ต้องประคับประคองกลิ้งไปกลิ้งมาค่ะ มันไม่มั่นคง แล้วก็ตัวคุณก็เริ่มที่จะรู้สึกไม่มั่นใจแล้วเช่นเดียวกันนะคะ ว่าเอ้ยความสัมพันธ์นี้มันจะ ไปได้ดีตามที่เราคาดหวังคาดหมายไว้ไหมนะคะ แล้วก็มันจะมีอนาคต ที่สดใสรออยู่หรือเปล่านะคะ ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่า แนวโน้มความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีมิถุนลัคนามิถุนนะคะ ในช่วงวันที่ 16 ถึง 30 กันยายน 2564 จะเป็นอย่างไรนะคะ ไพ่ใบแรกได้เป็นไพ่4ถ้วยนะคะ เด็กถือเหรียญค่ะ เด็กถือดาบนะคะ และเป็นไพ่1ดาบค่ะ ชาวราศีมิถุนลัคนามิถุนคุณอาจจะคุยกับชาวธาตุลมด้วยกันเองนะคะ มิถุนตุลกุม อาจจะเป็นชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิก หรือชาวธาตุดินพฤษภกันมังกร คนคนนั้นอาจจะอายุน้อยกว่าคุณหรือคุณน้อยกว่าเขาก็ได้นะคะ คุยกับใครก็ได้ค่ะ ไม่อ่านตามหน้าไพ่เท่านั้น มารู้สึกว่าในช่วงครึ่งเดือนแรกนะคะของชาว ไม่ใช่ครึ่งเดือนแรก ครึ่งเดือนหลังวันที่ 16 ถึง 30 กันยายน 2564 ของชาวราศีมิถุนลัคนามิถุน อย่างที่ไม่บอกเนาะว่าในอดีตที่ผ่านมาคุณก็ไม่ค่อยแน่ใจแล้วกับความสัมพันธ์ในครั้งนี้ แน่นอนนะคะ มันบั่นทอน มันลดน้อยลงนะคะ สิ่งที่เราคาดหวังหรือว่าสิ่งที่เราปรารถนามันไม่ได้เป็นไปตามที่เราคาดหวัง แล้วก็อะไรต่างๆ เหตุการณ์ การกระทำคำพูดหลายๆอย่างของคนสองคนก็ไม่ได้ถูกเติมเต็ม แล้วก็ไม่ได้ดั่งใจ ไม่ได้ถูกใจกันแล้วอะค่ะ ประมาณนี้เนาะ ก็คุณอาจจะลดสถานะลงนะคะ ลดสถานะลง แล้วก็อาจจะระมัดระวังด้วยนะคะ คำพูดเนาะ ที่ไม่ถูกหู ไม่เข้าหูอะไรประมาณนี้นะคะ แล้วก็ จะทำให้คุณทั้งคู่เนี่ย มีปากเสียงกันได้นะคะ มีปากเสียงกันได้ แล้วก็อาจจะนะคะทำให้คุณทั้งคู่เนี่ย ความสัมพันธ์เนี่ยแย่ลงกว่าเดิมนะคะ แย่ลงกว่าเดิมเนาะ แล้วก็ อาจจะทำให้ ทั้งคู่เนี่ยตัดสินใจนะคะที่จะ ปล่อยความสัมพันธ์นี้ก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ อันนี้ก็คือแนวโน้มนะคะ สถานการณ์ที่อาจจะเกิดขึ้นนะคะ ของชาวราศีมิถุนลัคนามิถุนในช่วงครึ่งเดือนหลังของเดือนกันยายน 2564 นั่นเองนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่าแนวโน้มความรักความสัมพันธ์นะคะ เป็นส่วนของ outcome นะ outcome อนาคตความรักความสัมพันธ์ของชาว ราศีมิถุนลัคนามิถุนจะเป็นอย่างไรนะคะ ไม่ขออนุญาตบอกก่อนนะว่า outcome มันคืออนาคตค่ะ อนาคตอาจจะเกิดขึ้นหรืออาจจะไม่เกิดขึ้นก็ได้ ดังนั้นต้องใช้วิจารณญาณในการรับฟังแล้วก็รับชมนะคะ เอาคำใบแรก The Fool ค่ะ 2ถ้วยนะคะ 8ดาบค่ะ และเป็นไพ่5ดาบนะคะ ชาวราศี มิถุนลัคนามิถุนคุณอาจจะคุยกับชาวธาตุลมด้วยกันเองมิถุนตุลกุมนะ อาจจะเป็นชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิก อาจจะเป็นชาวต่างชาติต่างถิ่นต่างแดนต่างภาษานะคะ คุยกับใครก็ได้ไม่อ่านตามหน้าไพ่เท่านั้น มารู้สึกว่าชาวราศีมิถุนลัคนามิถุน ในอนาคตนะคะ มีเกณฑ์ มีโอกาสนะคะ ที่จะ ความสัมพันธ์นั้น จะถูกปล่อย นะคะ จะถูกปล่อย มีโอกาสที่จะถูกปล่อย มีโอกาสที่จะยอมแพ้ มันจะมีการพูดคุย นะคะ อาจจะเป็นการให้ อิสระซึ่งกันและกันก็เป็นไปได้ นะคะ เพราะว่าต่างคนก็ต่างที่จะมองไม่เห็นอนาคตแล้วนะคะ ต่างคนที่ก็ต่างที่จะ เหมือนกับยอมแพ้อะค่ะ ยอมแพ้เพราะระยะทาง ยอมแพ้เพราะปัญหาอุปสรรคต่างๆ ที่จะเกิดขึ้น แต่ว่าไมรู้สึกว่า มันจะเป็นการยอมแพ้ที่ตัดสินใจ ดีแล้วประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่า ไพ่ทาโร่อยากจะแนะนำอะไรในเรื่องราวความรักความสัมพันธ์นะคะ ให้กับชาวราศีมิถุนลัคนามิถุนค่ะ ขอไพ่ทาโร่ให้คำแนะนำด้วยนะคะ คำแนะนำใบแรกเป็นไพ่10ถ้วย คิงถือไม้เท้า อัศวินถือถ้วยค่ะ และเป็นไพ่แฮงแมน ชาวราศีมิถุนลัคนามิถุนไพ่ทาโร่แนะนำว่า ถ้าหากว่าความสัมพันธ์นี้คุณรู้สึกว่ามันไม่มั่นคงไม่สีเขียวไม่ได้เป็นไปตามอย่างที่คุณคาดหวังไว้แล้วมันรู้สึกว่าต่างคนก็ต่างที่จะ อึดอัด ไม่อยากจะ ก็รู้อะค่ะว่าอยู่ต่อไปมันก็ได้แค่นี้ อยู่ต่อไปมันก็ไม่ได้ดีขึ้นนะคะ ไม่อยากจะบอกว่า คุณพอได้นะ คุณรู้ว่าคุณควรจะ move on คุณรู้ว่า เป้าหมายของคุณคืออะไร คุณรู้ว่าเป้าหมายของคุณคือ <coughs> การที่มีความรักที่พัฒนา การมีความรักที่ดี การมีความรักที่สามารถที่จะมองได้เห็นถึงอนาคต แต่ถ้าสุดท้ายแล้วมันมองไม่เห็นอนาคต สุดท้ายแล้วมันไม่โอเคอะค่ะ คุณก็หยุดได้นะ คุณก็ move on ได้นะคะ ต่างคนต่าง ให้อิสระซึ่งกันและกัน ต่างคนต่างที่จะ move on ต่างคนที่ต่างที่จะ ถอยหลัง ออกมาจากความสัมพันธ์ แล้วก็ เป็นเพื่อน เป็นกัลยาณมิตรที่ดีต่อกันทำได้นะคะ ประมาณนี้เนาะ ก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามาดูนะคะ ขอบคุณทุกๆคนที่เข้ามากดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe คอมเมนต์ดีๆ เป็นกำลังใจให้กับไมค์มาตลอดค่ะ สำหรับการดูดวงส่วนตัวสามารถแอดไลน์ ID เข้ามาสอบถามรายละเอียด หรือสามารถดูรายละเอียดต่างๆใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะ ไมค์พิมพ์ไว้ให้หมดแล้ว อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยจะได้ไม่พลาดทุกคลิปที่ไมค์อัปเดตขึ้นมาค่ะ สำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนไว้เจอกันในคลิปถัดไปนะคะ ขอบคุณมากๆนะคะ สวัสดีค่ะ